น้องวาเลนติน่า ลูกสาวพ่อเอสในลุคมัดผมสวมแว่น ส่งยิ้มหวานๆตาหยีน่ารักค่ะสำหรับครอบครัวพระเอกหนุ่มฝีมือดีอย่างเอสกันตพงษ์และภรรยาสาวอย่างคริสติน่า หากใครติดตามจะทราบดีว่าตั้งแต่หนุ่มเอสเขากลายเป็นคุณพ่อเต็มตัวเนี่ย ความฮอตและก็ความหลงลูกสาวเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆแล้วค่ะ แล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยมีการคอยอัปเดตภาพต่างๆนะคะ ให้ได้เห็นถึงโมเมนต์ความน่ารักของลูกสาว ให้แฟนคลับติดตามกันละค่ะ เกือบล่าสุด Instagram เป็น Instagram ของน้องวาเลนติน่า ออกมาเผยโมเมนต์ที่ทำให้ได้เห็นความน่ารักของสาวน้อยที่กำลังโตขึ้น แต่งตัวน่ารัก ผูกผม สวมแว่นตาที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆค่ะ เป็นยังไงมาติดตามภาพล่าสุดนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ